สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Toyota Yaris คันนี้นะครับ มาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic ฟิล์มเซรามิกที่ได้รับความนิยมมากๆนะตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวบวกการมองออกที่ดี พร้อมการกันความร้อนที่ดีมากๆ เป็นเพราะว่านะครับ ขับฟิล์มเดิมมาแล้วนะครับ ร้อนมากๆ ก็เลยอยากเปลี่ยนฟิล์มที่ดีขึ้น ตัวนี้ตอบโจทย์ในทุกมุมมองนะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่ากับ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ยี่สิบห้า ทำไมไม่ใช้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใสเกินไปนะครับ ส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำให้ตัวของเวลาเราขับในช่วงที่มันมีไฟน้อยๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มันทำให้เราขับยากนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเบอร์ที่ได้รับความนิยมและเข้ารูปเหมาะกับการใช้งานมากที่สุดนะครับ เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างนอกเนี่ย มองเข้าข้างในได้น้อยมากๆ หรือแทบจะมองไม่เห็นเลย ส่วนบานข้างนะครับ ใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด หลายๆคนนะครับ มักตั้งความเชื่อไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยี่ห้อไหนเราก็ขับยากพอกัน แต่ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนความเชื่อผมตรงที่ว่า เวลาเราติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ 3M Ultra Clear Ceramic นะครับ หรือฟิล์มเซรามิกชั้นนำเนี่ย การมองออกนะครับ จะแตกต่างจากฟิล์มธรรมดาทั่วไปมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในรถกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไง ในรถนะครับสำหรับ แปดสิบ ข้างนอกประมาณนี้นะครับ เข้าไปนั่งข้างในปึ๊บเนี่ยครับ ข้างนอกกับข้างในนี้มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จะสังเกตได้ว่าข้างในเนี่ย มองออกใสเคลียร์แต่ข้างนอกนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัว อันนี้คือคุณสมบัติของเซรามิกที่ดีสำหรับเซรามิกของร้านผมนะครับ ก็จะมีอยู่สองถึงมีอยู่สามเกรดนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็คือ 3M Ultra Clear Ceramic มี High Cool Ceramic แล้วก็ เอ เอส ดับเบิลยู เอฟ สามตัวนี้นะครับ จะมีคุณลักษณะเด่นที่คล้ายคลึงกันนะครับ แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ท็อปที่สุดเป็นเพราะว่าอะไรนะครับมองออกใสเคลียร์กันความร้อนดีกัน ไอ อาร์ มีแลบรองรับนะครับ ส่วน High Cool นะครับที่รองลงมาก็จะเป็นตัวที่อาจจะกันความร้อนดีก็จริงครับ แต่กันความร้อนดีได้น้อยกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องใสเคลียร์นะครับ ตัวนี้จะไม่ติดหมอกเลย High Cool จะติดเล็กน้อยนะครับ ส่วนบานข้างนะครับ จะใช้เป็นตัวของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่าแม้บานข้างจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังมองออกใสสบายตาอยู่ดี ตัวนี้นะครับมีรีวิวขับตอนกลางคืน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็เอาไว้ตอนท้ายนะครับ ตอนท้ายคลิปลองกดลิงก์ดูได้เลยครับว่าถ้าขับตอนกลางคืนจะเป็นยังไงนะครับ ขับช่วงในเมืองนี้แหละครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าวิธีการเลือกสีฟิล์มเราเลือกยังไงดีนะครับ หนึ่งนะครับ ดูที่วิธีการใช้งานของเราเลย ถ้าเราใช้งานนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวมากนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เป็นเพราะว่าเรื่องความปลอดภัย การวางของในรถเอ่ยนะครับ หรือสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ผู้หญิงนะครับ บางทีเขาแต่งหน้านะครับ หรือเปลี่ยนเสื้อในรถนะครับ อันเนี้ย แนะนำว่าเราควรใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สำหรับผู้ชายนะครับ เราจะติดเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเราอยากได้ดำสวยแนะนำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนบานหน้าเนี่ยครับ เราลองดูสภาพอากาศเราหรือเมืองของเรานะครับ ถ้าเรานะครับขับอยู่ในเมืองอย่างเช่นกรุงเทพหรือปริมณฑลเชียงใหม่นะครับ ภูเก็ต แน่นอนครับ ทุกเส้นทางเนี่ยมี ตัวของไฟนะครับ เยอะมากมายนะครับ เราติดตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างเช่นกรุงกำแพงเป็นต้นนะครับ พิษณุโลกตากอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีบางเส้นทางนะครับที่ไม่มีไฟมีแต่ไฟหน้าเท่านั้นนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเราติดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่านะครับ ตัวนี้รับประกัน เจ็ด ปี ติดแล้วควรทำยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง คือไม่เช็ดกระจก เจ็ด วันนะครับ สอง นะครับ ไม่ล้างรถ สาม วัน เป็นเพราะว่าบางทีเขาเช็ดกระจกให้เรานะครับ สาม นะครับ กระจกที่มีกระดาษทิชชู่นะครับ เอาออกได้ภายใน สาม วันนะครับ ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ